เพื่อนอ่ะ เพื่อนอ่ะ
อธิษฐานเยอะ
Happy happy birthday.
มีน้องหล่ออย่างเงี้ย
เฮ้ย
มาเร็ว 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 มาเร็ว
บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทำไมสะดุดอ่ะ
เขาเปลี่ยนเพลง
เพลงพี่ใหม่หายไปแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะครับลูก
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอให้ทุกคนในโต๊ะนี้มีความสุขทุกคนนะครับ
Happy birthday to you.
ขาดใครหรือเปล่า ไม่ใช่เป่าที่จุดไว้
ไอ้ที่เหรอ
เอาอีกรอบ
ยังไม่ได้ใช้เป่าเลย
เอาเป่าแล้วจบเพลงแล้วไง
เอ้า
ไม่ เดี๋ยวจุดไว้
ยังไม่จบเลย ยังไม่จบเลย
อีกทีนึงเหรอ
เออ
กว่าจะจบเพลงนี่ก็ไม่ได้เป่าแล้วนะ
Happy happy birthday.
อะไรวะ อะไรวะ
แล้ว
เคยมีวันเกิดไหมเนี่ย เฮ้ย
Happy birthday, happy birthday to you.
เฮ้ย
Happy birthday, happy birthday to you. To you.
ฉันครบ 15 ขวบ
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยว
ได้นะ
เอาพี่ เฮ้ย พี่จับไว้ พี่สั่งนะ
เพื่อนหายไปไหนแล้ววะ
พี่ไม่สั่งห้ามเป่า พี่ไม่สั่งห้ามเป่า
เพื่อนออกมาก่อน
ให้พี่สั่ง
เพื่อนครับ มาเร็ว มากับเพื่อนน้องก่อน
รอบนี้น่าจะนาน
มาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
รอบนี้น่าจะนาน เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลย เขาวิดีโออยู่ วิดีโอค่ะ
วิดีโอค่ะ
เอาอีกแล้ว
ได้
จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
เอาไหม
พอแล้ว
พอแล้ว